ช่วยเหลืออะไรบ้างตอนนี้
ก็ถ้าเกิด
เผื่อทางตำรวจทางโรงพักตกพรมจะได้ประสาน
ก็อยากจะให้แบบช่วยเร่งรัดเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง ขยายเขตไฟฟ้าเข้ามาครับ ครับเพราะว่าเท่าที่ ฟังดูแล้ว นายกเทศมนตรี บ่อเวนเนี่ย
อืม
ท่านทศพลอ่ะ
อืม
เขาก็พยายามเร่งพยายามทำเรื่องให้อยู่ แต่มันก็ยังล่าช้าอยู่
อ๋อ
ครับผม
คือทางเทศบาลเนี่ยก็รับเรื่องไว้แล้ว
รับเรื่องแล้วก็พยายามเร่งให้
พยายามเร่งกับการไฟฟ้าอยู่เนาะ
ครับ ครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่า
ได้เดี๋ยว
น้อยเมื่อวานไปซื้อมาก็
อืม
ราคาก็หนักเหมือนกัน
อืม ที่เข้าไปเลย สวัสดิ์ใหญ่
นี่ค่ะหมด ค่ะวันนี้ค่ะ
น้ำแข็งเขามาส่งทุกวัน
วันเว้นวันค่ะวัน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 หนึ่งเว้น2
วันเว้นวัน
วันค่ะ
อ๋อวันหนึ่ง2 วันแล้วเราซื้อทีเท่าไหร่น้ำแข็ง
ค่ะ บางทีก็200บางทีก็300แล้วแต่งบประมาณ
อ๋อก็อยู่ได้2 วัน
จ้ะ
อ๋อ
บางทีก็ไม่ถึง2 วันหรอกมันก็หมดเร็วแบบ
ร้อนก็ละลายเร็วอะครับ
อ๋อ ก็เฉลี่
มันร้อน
ยค่าน้ำแข็งก็วันละ100ประมาณโดยประมาณได้ไหม
ได้อยู่วันละ 100
เดือนหนึ่งก็ 3,000แล้วค่าน้ำแข็ง
จ้ะ จ้ะ
อ๋อ ถ้ามีไฟฟ้ามีตู้เย็นมันก็จะประหยัดกว่านี้
ประหยัดกว่านี้ค่ะ
อ๋อได้ อยู่มากี่ปีแล้ว30 กว่าปีแล้วไม่มีไฟฟ้าเลยตั้งแต่ถึงปัจจุบัน
อะไรเขตอนุรักษ์อะไรเงี้ยป่าสงวนอะไรด้วยครับแต่ว่า
อ๋อ
เท่าที่ได้ยินมาคือเรื่องผ่านหมดแล้วอนุมัติหมดแล้วครับ
อนุมัติหมดแล้ว
ครับผม
เกี่ยวกับที่ดิน
ที่ว่าเป็นเขตทับซ้อนนะครับ
อ๋อที่ว่าเป็นเขตทับซ้อนนะ
อนุมัติให้ทำแล้วครับผม
คือทางป่าไม้อะไรเขากันเขตแล้ว
ครับผม
ชัดเจนแล้วว่าอันไหนชาวบ้านทำได้อันไหนเป็นเขตป่า
ครับ ครับ
อ๋อ ตามแนวถนนเนี่ยลองเห็นก็เป็นถนนลาดยาง
ใช่ครับ
คือถนนดีนะ
ครับ
ดีกว่าหมู่บ้านที่มีไฟฟ้าใช้อีก
ครับผม
หมู่บ้านที่มีไฟฟ้าใช้แต่ถนนไม่ดีเท่านี้เลยเนี่ย
ครับก็อย่างเอาง่ายๆอย่างทางหมู่หนึ่งอ่ะ
เออ
เขายัง
ก็ไม่ได้ใช้
ไม่มีไฟ
ไม่มี
อะค่ะ
อ๋อ
เก็บแต่ใช้กลางคืนอย่างเดียว
แล้วกลางค่ำกลางคืนเนี่ยมีเหตุด่วนเหตุร้ายนี่เราทำยังไง
ก็โทรแจ้งเอา
หมายถึง
โทรศัพท์เนี่ยโทรศัพท์เราชาร์จจากอะไร
โทรศัพท์ ชาร์จได้
เอาไปให้คนอื่นข้างนอกเขา
จากโซลาร์เซลล์ได้
อ๋อชาร์จกับโซลาร์เซลล์ไว้ก่อน
ชาร์จ
รถยนต์ก็ได้
ถูกไหม
รถยนต์บางทีก็ชาร์จในรถยนต์เอา
อ๋อ อ๋อชาร์จกับรถยนต์เอา
ครับผม
อ๋ออ๋ออ๋อ
บางทีก็มาแบตไงต่อตรง
บางที่เขาใช้ชุดใหญ่มันเยอะแบตมันเยอะ
มีสักทีเหอะไฟลำบากลำบาก
อ๋อ
ใช้ได้เยอะ
ลำบากตั้งแต่ยันลูกยันหลาน
แต่ถ้ามีไฟฟ้า
ก็สบาย
ก็จะดีกว่านี้ใช่ไหม นี่ครับ
สะดวกสบาย
ได้เดี๋ยว
ดีกว่านี้แล้วก็ดี
ครับผมสารวัตรใหญ่สพตกพรมเนาะ ครับดูแลเขตนี้อยู่ เพิ่งมารับตำแหน่งได้ ประมาณ1 เดือนนะครับตอนนี้รับทราบปัญหาว่าชาวบ้านที่เนี่ยไม่มีไฟฟ้าใช้
ไม่มีเลย
ยังไม่มีครับหลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
ลำบากมากเลยค่ะ
อ๋อ
ตั้งแต่เป็นทาง
ตั้งแต่
ตั้งแต่เขาบอกหนูว่าหนูไฟจะเข้าตั้งแต่หนู7 ขวบอะตอนนี้หนู33แล้ว
อ๋อ
ฉันจะ40กว่าแล้ว อยู่ที่นี่ยัง
30 ปีแล้วเนาะ30 ปีแล้วที่
40 กว่าแล้วค่ะตั้งแต่รุ่นยายอ่ะ
กว่าปีแล้วอยู่ตรงนี้มาค่ะ
อ๋อ แล้วตอนนี้เราใช้ยังไง เพราะงั้นก็ น่าจะนำเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับวันนี้มาลงมาเก็บข้อมูลนะเพื่อรายงานผู้บัญชาแล้วก็ ให้เสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งพิจารณาในเรื่องนี้นะครับครับ
แล้วพวกถังดับเพลิงตามบ้านนะครับ พอจะมีกันไหม
ก็ไม่มีครับเพราะว่า
ทักกระหลังเลยเหรอ
ใช่ครับไม่มีเลย
แล้วทางเทศบาลเขาไม่จัดการดูแลหรือมาติดตั้งอะไรให้เลยครับ
ก็น่าจะอยู่ในช่วงดำเนินงานของเทศบาลหรือเปล่าเพราะว่าพอสมัยนายกรัชพลเนี่ยสมัยล่าสุดเนี่ยคือ ความเจริญก็เริ่มเข้ามาแล้วคือ เรามีรถเริ่มมีรถขยะในหมู่บ้านแล้วคือท่านก็ได้ประสานช่วยต่างๆ คือถังขยะเริ่มมาตั้งมาอะไรแล้ว
เก็บทุกวันไหมครับขยะนี่เก็บทุกวันไหม
ก็จะเป็น3 วันเก็บอะครับ คือจะเวียนทั้งตำบลเนี่ยแล้วก็ ยังดีครับคือสมัยก่อนคือไม่มีถังขยะเลยครับคือก็ไปทิ้งกันเองครับแต่สมัยนี้ดีครับมีรถขยะ
ก็ขอถังดับเพลิงมาลงไว้บ้างดีกว่า ประชาชนจะได้ช่วยเหลือตัวเองกันเนอะ
คือด้วยผมก็เข้าใจครับว่าเทศบาลเขาก็จะมีภาระหลายอย่างครับคือพื้นที่ในแต่ในตำบลบ่อเวนเนี่ยเป็นพื้นที่ป่าสงวนเป็นพื้นที่ ป่า การภาษีอะไรเงี้ยมันน้อยครับก็แต่มีหลายอย่างคือหมู่บ้านก็ต้องการถนนต้องการอะไรเงี้ยท่านเขาก็ลำบากครับคือเทศบาลก็ลำบากเขาเข้าใจเขา
ถนนก็เจริญแล้ว
การบริหารการอะไรมันก็จะยากหน่อยภาษีไม่น้อย
ช่วยเหลืออะไรบ้างตอนนี้
ถ้าเกิด
ทางตำรวจทางโรงพักคมจะได้ประสาน
ก็อยากจะให้แบบช่วยเร่งรัดเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง ขยายเขตไฟฟ้าเข้ามาครับ เพราะว่าเท่าที่ ฟังดูแล้ว นายกเทศมนตรี บ่อเวนเนี่ย ท่านทศพลอ่ะเขาก็พยายามเร่งพยายามทำเรื่องให้ แต่มันก็ยังล่าช้าอยู่ ครับผม
คือทางเทศบาลเนี่ยก็รับเรื่องไว้แล้ว
รับเรื่องแล้วก็พยายามเร่ง
พยายามเร่งกับการไฟฟ้าอยู่เนาะ
แต่ก็ไม่แน่ใจว่า
ครับผมสารวัตรใหญ่สพตกพรมเนาะ ครับดูแลเขตนี้อยู่ เพิ่งมารับตำแหน่งได้ ประมาณ1 เดือนนะครับตอนนี้รับทราบปัญหาว่าชาวบ้านที่เนี่ยไม่มีไฟฟ้าใช้
ไม่
ยังไม่มีครับหลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
ลำบากมาก
แต่ตั้งแต่เป็นทาง
ตั้งแต่เขาบอกหนูว่าหนูไฟจะเข้าตั้งแต่หนู7 ขวบตอนนี้หนู33แล้ว
ฉันจะ40 กว่าแล้วอยู่ที่นี่
30 ปีแล้วเนาะ30 ปีแล้ว
40 กว่าแล้วค่ะตั้งแต่รุ่นยายอ่ะ
กว่าปีแล้วอยู่ตรงนี้มาค่ะ
อ๋อ แล้วตอนนี้เราใช้ยังไงใช้โทรศัพท์ได้ เราก็ กลับมาทำกันบ้านตอนที่ว่ายังสว่างอยู่ถ้ามืดแล้วก็ทำไม่ได้แล้ว
ทำไม่ได้แล้วค่ะ
โอเค
มีเด็กเล็กกี่คนครับที่นี่ครับ
ก็มาส่ง ที่เขาหมด มาวันนี้ค่ะ
แล้วแขกก็มาส่งทุกวัน
วันเว้นวันค่ะวัน
วัน สารวัตรใหญ่สพตกพรมนะครับซึ่งมารับตำแหน่งเมื่อเดือนที่แล้ว
นี่นะครับ ร้านค้านะครับที่ไม่มีไฟฟ้านะครับ ก็ต้องใช้พลังงานโซลาร์เซลล์แล้วก็แสงเทียนร่วมนะครับ นี่นะครับ ก็จะค่อนข้างลำบากหน่อยนะครับ อันนี้ก็ ชาวบ้านนะครับต้องทำกับข้าวใต้แสงเทียนนะครับช่วงเย็นๆนะครับ อันนี้เป็นคลิปสำหรับของนักเรียนที่ว่าไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ ต้องทำการบ้านใต้แสงเทียนนะครับ
เพราะงั้นก็ น่าจะนำเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับวันนี้มาลงมาเก็บข้อมูลนะเพื่อรายงานผู้บัญชาแล้วก็ ให้เสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งพิจารณาในเรื่องนี้นะครับครับ
แล้วพวกถังดับเพลิงตามบ้านนะครับพอจะมีกันไหม
ก็ไม่มีครับ
สักหลังเลยเหรอ
ใช่ครับไม่มีเลย
แล้วทางเทศบาลเขาไม่จัดการดูแลหรือมาติดตั้งอะไรให้เลยครับ
นี่ก็น่าจะอยู่ในช่วงดำเนินงานของเทศบาลหรือเปล่าเพราะว่าพอสมัยนายกชัชพลเนี่ยสมัยล่าสุดเนี่ยคือ ความเจริญก็เริ่มเข้ามาแล้วคือ เรามีรถเริ่มมีรถขยะในหมู่บ้านแล้วคือท่านก็ได้ประสานช่วยต่างๆคือถังขยะเริ่มมาตั้งมาอะไรแล้ว
เก็บทุกวันไหมครับขยะนี่เก็บทุกวันไหม
ก็จะเป็น3 วันเก็บอะครับ คือจะเวียนทั้งตำบลเนี่ยแล้วก็ ยังดีครับคือสมัยก่อนคือไม่มีถังขยะเลยครับคือก็ไปทิ้งกันเองครับแต่สมัยนี้ก็ดีครับมีรถขยะ
ก็ขอถังดับเพลิงมาลงไว้บ้างดีกว่าประชาชนจะได้ช่วยเหลือตัวเองกันเนอะ
คือด้วยผมก็เข้าใจครับว่าเทศบาลเขาก็ต้องมีภาระหลายอย่างครับคือพื้นที่ในตำบลบ่อเวนเนี่ยเป็นพื้นที่ป่าสงวนเป็นพื้นที่ ป่า การภาษีอะไรเงี้ยมันน้อยครับ แต่มีหลายอย่างคือหมู่บ้านก็ต้องการถนนต้องการอะไรเงี้ยท่านเขาก็ลำบากครับคือเทศบาลก็ลำบากเขาเข้าใจเขา
ถนนก็เจริญแล้ว
บริหารการอะไรมันก็จะยากหน่อยภาษีได้น้อย